ชำนาญแล้วครับสำหรับโชค อ่าว่ายังไงครับ
วันจ่าย
อ๋อเอาเงินมาจ่ายพร้อมดอกเบี้ยเนาะ
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
บาทคัดตัวประมาณไงเกินไปกี่วันนะเมื่อกี้
เกินไปสามวันมั่ง
เกินไป เกินไปหนึ่งวันสามวัน
สามวันนี้
ดอกเบี้ยสามร้อย โอเคครับ ขูดไหมครับดอกเบี้ยสามร้อย
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้ยา อ่ะของเก่า ของเก่ากลับบ้านเกิดอ่ะไหนเอาไปด้วย อ่านะครับสำหรับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ โชคจะต้องไม่มีบูทนะครับไม่มีนะครับ เพราะว่า ข้างในนะครับก็ทำเหมือนกับว่าเป็นบูทมาให้แล้ว ต้องเอาบูทที่ติดมากับโชคออกนะครับผม นี่ต้องเอาออกนะครับนะจัดเลย คันนี้นะครับ บังโซ่ไม่ได้ถอดออกนะครับ แต่โชคพอร์ตก็เข้าได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
เดี๋ยวส่งไป อ๋อนี่ไง
นะโชคด้านหลังก็กำลังประกอบเข้าคืนนะครับ โหลดเมื่อไหร่ก็เดือดร้อนถึงนะเดือดร้อนขาตั้งเมื่อนั้นได้ต้องใส่ตัวสั้นนะครับ จัดไป โอ้ความเตี้ยนะครับ โหลดประมาณสองนิ้ว ข้างหลังโพสสองเก้าห้านะครับ โอ้ดูสวยนะครับ แล้วเจ้าของก็เลือก โชคได้สวยนะครับเลือกสีดำ สลัก สีแดงนายเลือกเองนี่โชคตัวเนี้ย หรือว่ามันเหลือแค่นี้ <laughs> บอกมาเลย <laughs> มันเหลือแล้วมันถูกใจเราพอดีเนาะเออตรงกับรถเรา ถึงไม่ได้เลือกแต่ว่ามันมันรอเจ้าของอ่ะ สวยงามนะครับอ่ะ เดินทางปลอดภัยรถสวย